เด็กยกน้ำลูกหนัง อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลกับช่วงเด็กยกน้ำรีวิว จู๊ด เบลลิงแฮมปลายทางคือเรอัลมาดริดเป็นข่าวที่ไม่น่าสร้างความประหลาดใจเท่าไหร่นัก เมื่อสโมสรเรอัลมาดริดประกาศคว้าตัวจู๊ด เบลลิงแฮมกองกลางทีมชาติอังกฤษของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โดยสัญญาระยะยาว 6 ปี โดยเป็นการตกลงค่าตัวเบื้องต้นที่ 103 ล้านยูโร พร้อม add-on ที่อาจจบลงในราคาที่ 133.90 ล้านยูโร จากดาวรุ่งที่เติบโตมาในสโมสรในบ้านเกิดอย่างเบอร์มิงแฮมซิตี้ก่อนที่จูดจะเริ่มพัฒนาฝีเท้าจนท้ายที่สุดก็ขึ้นเป็นกำลังหลักให้เบอร์มิงแฮมซิตี้ถึงขั้นที่ว่าในตอนที่เขาอำลาทีม มีการประกาศ retire เบอร์เสื้อหมายเลข 22 ของเขาที่มีการสวมใส่จนมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่สักระยะหนึ่งในช่วงเวลานั้น เป็นเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ขึ้นชื่อในเรื่องการปั้นบรรดาดาวรุ่งฝีเท้าดีให้เป็นซูเปอร์สตาร์ได้ในอนาคต อย่างมีตัวอย่างให้เห็นอย่างเจดอนซานโชดาวเตะรุ่นพี่ในทัพสิงโตคำราม ทีมชาติอังกฤษด้วยฝีเท้าของเจ้าตัวที่ยกระดับแบบก้าวกระโดด และเป็นกำลังหลักให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์จนเป็นที่หมายตาของบรรดายักษ์ใหญ่ในยุโรป ยิ่งการโชว์ฟอร์มได้ดีในศึกฟุตบอลโลก 2022 และสามารถทำประตูในนัดประเดิมสนามกับทีมชาติอิหร่านได้ ยิ่งเหมือนเป็นการตอกย้ำให้ค่าตัวมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษวัย 19 ปี มีมูลค่ามหาศาลเข้าไปอีก ท้ายที่สุดในการเสริมทัพครั้งนี้ของเรอัลมาดริดเป็นอะไรที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก เป็นการเตรียมความพร้อมในการหาขุมกำลังหลักของโทนี่โครสและลูก้าโมดริชที่เข้าสู่วัยช่วงโรยรา และกำลังนับถอยหลังอาชีพการค้าแข้ง รวมถึงเข้ามาทดแทนโทษแบนยาวของเฟเดริโก บาเบเดจากกรณีที่ไปเหนียวหน้าอเล็กซ์ บาเอนามิดฟิลด์ของสโมสรบียาร์เรอัลการมาของเบลลิงแฮมทำให้เขาเป็นนักเตะสัญชาติอังกฤษคนที่ 6 ที่มีโอกาสมาค้าแข้งในถิ่นซานเตียโกเบร์นาบิวต่อจากรุ่นพี่ชื่อดังในอดีต ทั้งลอริง คันนิงแฮม สตีฟ แม็กมานามาน เดวิด เบ็คแฮม ไมเคิล โอเว่น และโจนาธาน วูดเกต จึงน่าติดตามขุมกำลังของเรอัลมาดริดที่อัดแน่นไปด้วยบรรดาดาวรุ่งที่กำลังจะก้าวขึ้นเป็นซูเปอร์สตาร์ในวงการลูกหนัง ในเส้นทางครั้งนี้ของจู๊ด เบลลิงแฮมในโลกลูกหนังในถิ่นซานเตียโกเบร์นาบิวเขาจะประสบความสำเร็จได้หรือไม่ คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์โดยเด็กยกน้ำลูกหนังจู๊ด เบลลิงแฮมปลายทางคือเรอัลมาดริดขอบคุณทุกการสนับสนุน ทุกการกดไลค์ การเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกัน หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนช่องเด็กยกน้ำลูกหนังกันต่อไปนะครับ และสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด็กยกน้ำลูกหนัง EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ